บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ บอยเกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ บอยมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คน มีบอยเป็นคนโต นนท์และพัดและน้องวันใหม่ค่ะ และบอยจบการศึกษาที่จุฬานะคะ บอยเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบโฆษณา หลังจากถ่ายแบบโฆษณา บอยก็มาแสดงภาพยนตร์เรื่องฝันหวานอายจูบ และบอยได้รับรางวัลหนุ่มคลีโอในปี สองพันแปด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บอยก็มาเซ็นสัญญากับช่องสามค่ะ ผลงานเรื่องแรกในช่องสามคือ